รูปที่หนึ่ง โชว์หลังหน่อย โชว์หลัง
อ้าวยังไม่จบไงเดี๋ยวจะเอาของไปเผาแล้วนะเสื้อ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ในช่อง WICHU Channel วันนี้นะคะ บอกเลยว่ามันเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่พี่นาเอาเสื้อผ้าเจนไปเผา วันนี้เจนก็เลยเอาคืน วันนี้เจนจะมาแกล้งพี่นาโดยการที่แกล้งถ่ายรูป มีคนมาจ้างรีวิว ถ่ายชุดเสื้อผ้า เจนก็จะแบบนั่งโพสท่าให้พี่นาเห็นและให้พี่นาคิดเลยว่าเจนอะจะต้องแบบใส่ชุดอย่างนี้ถ่ายหรอ แล้วทำไมต้องโพสท่าอะไรแบบนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนมาติดตามรอดูดีกว่า โอเคทุกคน เดี๋ยวช่วงเนี้ย ระหว่างรอพี่นามา เจนจะเริ่มถ่ายรูปเลย รูปที่หนึ่ง ได้ค่ะรูปที่สอง โชว์หลังหน่อย โชว์หลังโพสไปค่ะ โพสไปก่อนค่ะ ได้ นี่ราคา
เจ๊ทำอะไรอ่ะ
อะไร
ทำอะไร
ก็ถ่ายรูปเสื้อผ้ารีวิวถ่ายรูปเสื้อผ้า
ปิดเลยรีวิวอะไร
อะไร ก็หนูถ่ายรูปรีวิวเสื้อผ้าเขาอยากได้ทุกมุมของเสื้อผ้า
โอ้ยเกินเบอร์ไหมเนี่ยแล้วก่อนเข้ามานี่กี่ท่าแล้วเนี่ย
ก็พูดไปแค่ไม่กี่ท่าเองแล้วพี่ก็มาเนี่ย
ไหนดูมีแต่ท่าพิสดารถ่ายเสื้อผ้าเขาก็เรียบๆพอแล้วไม่ต้องอ้าขาดีดขาขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้า ก็มันจะได้เห็นเสื้อมุมนี้ไงถ่ายรูปมุมนี้ก็สวย
เสื้อเดี๋ยว เสื้อมันก็มีแปะอยู่แค่นี้มันไม่ต้องทุกมุมไหมมันก็มีผ้าอยู่คืบนึงแค่เอง
มันต้องให้ลูกค้าเห็นทุกมุมอ่ะ
เอาจะพอก็โพสพี่ก็จะนั่งอยู่เนี่ยเอาถ่ายจะได้เป็นรูปคู่ด้วยเอาไปเจถ่ายสิ
ก็เขา ไปไม่ได้
คนซื้อเขาจะได้อ๋อแฟนไม่ว่าหรอก
ไม่ได้ไปลุกไปไม่ได้
ไปถ่ายสิ แล้วท่ามันก็เกินไปไหมเห็นคนอื่นถ่ายรีวิวเขาก็แค่ยิ้มแบบ
เขา เมื่อกี้หนูก็ยิ้ม
อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆไม่ต้องมาแบบ
อุ้ยพี่จะอะไรนักหนาวะพี่ชอบบ่นหนูทุกวันเลยอะเขา
จะขายเสื้อหรือขายอาหารทะเลก่อน
ก็เขาส่งรูปมาเขาให้ใส่อย่างนี้
เปลี่ยนพอไปคุยกับพี่เขาว่า
ก็ไม่ได้ตังค์นะก็เขาอยากได้
หรือว่าหนูทำท่าเยอะเกินที่พี่เขาบอก
โอ้ โหพี่ดูเสื้อผ้าที่พี่เผาอะทั้งนั้นเลยแล้วหนูเพิ่งถ่ายได้ชุดเดียวเองบ้านนะ
เผานั่นคือของเก่าก็ถ่ายธรรมดาก็พอไม่ต้องปิ้นหน้าปิ้นหลัง
กองเต็มบ้าน
รู้ว่าเป็นงานอ่ะพอเลยนะพอเลย
ไม่สนหรอกขยี้เอกดูสิจะบ่นได้สักกี่น้ำ มายังวะ ยังไม่มา ขยี้ต่อจ้ะนี่
อ้าวยังไม่จบไงเดี๋ยวจะเอาของไปเผาแล้วนะเสื้อแล้วแต่
เอายังไม่เลิกอยู่ยังไม่จบอีกเหรอ
ไม่จบก็ไม่ต้องจบอ่ะ
เอา
อะไรล่ะ
อะไรของพี่อีกเนี่ย
เปิดไว้จะถ่ายด้วยมาเอา
อะไรเนี่ย
ถ่ายคู่สิ เสื้อผ้าสั่งมาเยอะไม่ใส่สักทีเดี๋ยวช่วยใส่อาจจะรีวิวด้วยอ่ะ
ว่าใส่ทำไมมันยืด
อันนี้ชุดคลุมท้องหรืออะไรก่อน
ก็มันใส่ไปทะเลใส่ไปภูเขา
เอาสิท่าไหนบ้างมา สวยดีนะเนี่ย
เขาส่งมาเรียกพี่ถ้ามันผ้ามันยืดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะว่าเอาเขาไม่เอาแบบนี้
อะไรเขาไม่เอาแบบนี้แล้วมันก็เหมือนกันใครใส่ก็ได้แบบเนี้ยใส่ได้ทุกเพศทุกวัย
เขามา
บ้าหรือเปล่า ให้ทำท่าไหนล่ะ
โอ๊ยแป๊บนึงนะชัตเตอร์ไม่ออกเลยอะรูปกดไม่ได้
ไหนให้นั่งไงนั่งข้างไหม
โทรศัพท์ค้างเลยอะ
เอาสิถ่ายสิ ชอบไม่ใช่เหรอ ก็จะได้ไม่มีใครว่าไม่เลิกสักที
อ่ะ หันหลังอ่ะ
ลองซิอ่ะยังไงอย่างนี้เหรอ
หันหลัง หันหลังไปหน่อยเขาได้โชว์รู้ว่าชุดเดทโชว์หลัง
เอามาเซ็กซี่ทำยังไงอยากรู้เหมือนกันเอาไหน
อ่ะ เร็วโชว์หลังโชว์หลัง
ไหนชอบดีนักโป๊เซ็กซี่เนี่ยไหนดูซิ
อ่ะก็โชว์หน่อยอ่ะ
ไหนยกขายังไงที่เข้ามาโอ้โหแหกอย่างนี้
เขาไม่ <laughs> อ่ะหันไปทางโน้น
เนี่ยเหมือนทำคลอดเลยเนี่ยอะ
<laughs> ทำอะไรนะทำคอ
ทำคลอดเนี่ยเดี๋ยวดูใส่ชุดจุงท้องมาแล้วเนี่ย โอ้โห
หั นไป
จะมัดโบให้หรือไง
หันข้างไปอีกเดี๋ยวมัดโบให้
เนี่ยเหรอยกขาไหมอย่างนี้ไหม
ใช่หันอย่างนั้นแหละ
นี่เหรอ
นั่นแหละ
นี่เหรอ
ยิ้มให้กล้องหน่อย
ชอบ
ยิ้ม
อ้าว ถ่ายกล้องไหนกันแน่
<laughs> ถ่ายกล้องนี้
เมื่อกี้ถ่ายกล้องนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็เขาเอากล้องนี้ด้วยเขากลัวภาพไม่ชัดไอ้กล้องนี้ถ่ายวิดีโอ
กล้องนี้ทำอะไร สรุปได้รีวิวไหมเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ย
<laughs> ไม่ได้รีวิว
แล้วทำอะไรเนี่ย
แกล้งพี่หนูคิดว่าพี่อ่ะจะมาบ่นหนูเฉยๆนะพี่เอามาใส่ทำไมก่อน
ก็มันไส้ไหมโอ้โหบีบบีบอยู่งี้ โอ้โหสรีระตัวเองก็ยิ่ง
<laughs>
ไม่ธรรมดาเหมือนชาวบ้านเขาที่ไหนล่ะ
แล้วพี่ใส่อย่างเงี้ยเขาจะใส่ได้ไหมอะหรือว่าได้
ไม่ต้องเอาลงนะ พอลบทิ้งด้วยเลย
<laughs> ทำไม ไม่เอา
อายเขานี่นึกว่าพระสงฆ์นึกว่าพระสงฆ์
<laughs>
ดูทั้งผมทั้งสีสิ
น่ารักดีนะ
อยู่กับสีกาอย่างนี้ก็เรื่องปาราชิกพอดี
<laughs>
เอาไปลบโธ
ไปไห่นไปบิณฑบาตเหรอลุงพี่
บุรี พระจะลงโทษเจ้าอย่างหนัก
ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก
ทำไปได้ หมายถึงพี่เนี่ยทำไปได้ ลบไปเลยนะเจน
ล บไม่เอาลบแค่ลองใจเฉยๆว่าพี่จะห่วงหนูไหมแค่นั้นเอง
ก็ห่วงนั่นแหละไม่ต้องขนาดนั้นปิดเสื้อไปด้วยเปลี่ยนเสื้อ
โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe WICHU Channel ด้วยกันนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านบนด้วยนะคะเพื่อที่เราจะไม่พลาดคลิปหน้าของเรานะคะไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายทุกคนค่ะใครที่กำลังมองหาเกมสนุกๆและได้ตังค์ชัวร์ต้องเกมนี้เลยค่ะชื่อเกมว่าเกมวิถีแห่งกิเลนเราแค่หมุนหา scatter กิเลนสีทองให้ครบ4ช่องก็จะเข้าสู่โบนัส free spin จะได้หมุนฟรี10 ครั้งจะทำให้ได้รับรางวัลโบนัสแจ็คพอตพร้อมกับตัวคูณที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดยิ่งหมุนได้กิเลนสีทองจะได้หมุนฟรีเรื่อยๆแถมเขายังมีการซื้อ feature หมุนฟรีได้ทันทีใครอยากลองเล่นก็ add ไปเลยที่ @autoufa และถ้าใครบอกว่ามาจากช่องเรารับโบนัสเพิ่มอีก100แถมได้หมุนวงล้อฟรีอีก1รอบรีบ add ไปลองเล่นกันเลยที่ @autoufa และขอบอกว่าที่เนี่ยเขาจ่ายจริงจ่ายตรงอย่าลืมไปลองเล่นกันด้วยเยอะนะคะ